ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ สามสิบสี่ ในหัวของผู้สูงวัยถึงแม้จะคิดแบบนี้แต่เขาไม่ใช่คนตัดสินใจดังนั้นจึงส่งสายตาไปให้มุมหนึ่งของลานประมูล แบบที่แนบเนียนจนไม่มีใครสามารถสังเกตเห็น คนผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นกลับส่ายหน้าเหมือนกับเป็นการบอกว่าให้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป ผู้อาวุโสผมขาวกล่าวต่อว่าคุณชายท่านนี้เสนอราคาโอสถโต้หลิงสองเม็ดและโอสถห่วงจี้หนึ่งเม็ดไม่ทราบมีท่านใดเสนอราคาสูงกว่านี้หรือไม่ทักษะยุทธชั้นดินขั้นต้นหนึ่งม้วนได้หรือไม่ มีคนผู้หนึ่งโผงขึ้นมา พอผู้อาวุโสผมขาวได้ยินแบบนั้นกลับผงะและพูดว่าขออภัยทักษะยุทธชั้นดินขั้นต้นแม้ราคาสูงลิ่วแต่เทียบกันแล้วสำนักไขข่วงเราต้องการโอสถโต้หลิงกับโอสถห่วงจี้มากกว่าพอได้ยินเช่นนั้นผู้สูงวัยที่ส่งเสียงตะโกนออกมาก็ทำหน้าเหมือนกับหมดหวังเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเริ่มจะไม่สนใจเจ้าซากสัตว์อสูรตัวนี้แล้วและก็ไม่คิดจะประมูลต่อด้วยหลังผู้สูงวัยคนนั้นนั่งลงไปเหล่าบรรดาคนที่นั่งอยู่ในพื้นที่อาคันตุกะพิเศษก็ไม่มีใครประมูลอีกเลยพวกเขาคิดว่าการซื้อซากศพไร้ประโยชน์แบบนี้ไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนักถ้าเกิดในนั้นไม่มีสิ่งของที่พวกเขาต้องการเท่ากับว่าพวกเขาเอาเงินทองไปละลายแม่น้ำชัดๆบรรยากาศตกสู่ความวังเวงอีกครั้งหนึ่งผู้สูงวัยผมขาวรู้อยู่แก่ใจว่าโอสถโต้หลิงกับโอสถห่วงจี้ถึงแม้ว่าจะมีราคาแต่ยังห่างจากซากสัตว์อสูรตัวนี้อีกมากและถ้าเกิดขายออกไปตอนนี้มีหวังว่าทางสำนักเขยข่วงจะขาดทุนย่อยยับในจังหวะที่ผู้อาวุโสผมขาวกำลังกัดกุมเกี่ยวกับราคาในการประมูลทางด้านของฟางเหยียนและเหล่าบรรดาผู้อาวุโสจากหุบเขาอัคคีปีศาจก็หารือกันสุดท้ายก็ลุกขึ้นในจังหวะที่ฟางเหยียนลุกขึ้นมาเขาก็ประสานมือยิ้มแย้มไปทางเสี่ยวเหยียนและผู้อาวุโสผมขาวพร้อมกับพูดว่าโอสถห่วงจี้ต่อให้หุบเขาอัคคีปีศาจมีอยู่ก็คงไม่นำออกมาเป็นแน่แต่ข้ากลับมีทักษะยุทธชั้นดินขั้นกลางอยู่ม้วนหนึ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนปฏิเสธรอข้าสาธยายคืนคุณสมบัติของมันก่อนพวกท่านค่อยตัดสินใจก็แล้วกันทักษะยุทธนี้มีชื่อว่าเคสเนรมิตอัคคีเหมาะสำหรับผู้ฝึกเคสวิชาธาตุไฟเท่านั้นทักษะยุทธชนิดนี้ไม่เพียงทำให้ผู้คนนั้นยึดกุมเปลวเพลิงชนิดใดก็ตามได้อย่างรวดเร็ว ซ้ำยังสามารถแปรปานยุทธในกายให้เป็นเปลวเพลิงพลังงานที่จับต้องไม่ได้ชนิดหนึ่งแน่นอนนี่ไม่ใช่จุดเด่นของมันประโยชน์สูงสุดของมันคือหากผู้ฝึกสำแดงทักษะยุทธนี้พร้อมกันหลายคนจะสามารถหลอมประสานเป็นเปลวเพลิงพลังงานชั่วคราวและเพลิงพลังงานหลังการหลอมประสานชนิดนี้จะมีคุณสมบัติเฉกเช่นเปลวเพลิงแท้จริง อานุภาพของมันสุดสะพรึงถึงระดับเทียบชั้นไฟวิเศษเลยทีเดียว หากสำนักเขยข่วงของท่านได้รับทักษะยุทธชนิดนี้ขอเพียงคัดเลือกคนที่เหมาะสมมาฝึกปรือไม่แน่อาจหลอมประสานเพลิงพลังงานออกมาทาบรัศมีไฟวิเศษได้คำพูดอันราบเรียบของฟางเหยียนก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในสนามประมูลไม่น้อยทักษะยุทธที่สร้างเปลวเพลิงออกมาสู้กับไฟวิเศษได้พวกเขายังไม่เคยได้ยินมาก่อนหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มซุบซิบคุยกันเพราะพานุภาพของเปลวเพลิงแท้จริงนั้นมีพานุภาพถึงเพียงใดพวกเขาพอจะได้ยินมาบ้างคำพูดของพวกเขาจึงไปในแนวว่ามันสามารถทำได้ขนาดนั้นจริงหรือเคล็ดเนรมิตอัคคีนี้เรียกเสียงฮือฮาภายในสนามประมูลได้ไม่น้อยเลยโดยเฉพาะเสี่ยวเหยียนถึงกับตื่นเต้นสรรพคุณต่างๆที่ทางด้านของฟางเหยียนกล่าวออกมาเขากลับไม่ค่อยสนใจมากนักแต่ที่ทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกตื่นเต้นก็คือประโยคสุดท้ายที่ว่าทำให้คนผู้นั้นยึดกุมเปลวเพลิงชนิดใดก็ตามได้นั่นคือสิ่งที่เสี่ยวเหยียนรู้สึกตื่นเต้นในกายของเสี่ยวเหยียนมีเปลวเพลิงอยู่หลายชนิดสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือการมีเปลวเพลิงหลายชนิดเปลวเพลิงเหล่านั้นจะมีความดุร้ายที่แตกต่างกันออกไปบางชนิดควบคุมง่ายบางชนิดควบคุมยากเปลวเพลิงที่เสี่ยวเหยียนได้รับมาแต่ละชนิดก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าจะสามารถกดกำราบพวกมันลงไปได้ถ้าหากว่าในอนาคตเสี่ยวเหยียนมีเปลวเพลิงที่มากขึ้นมากขึ้นไปกว่านี้ตัวเขาเองก็คงจะต้องยุ่งยากในการควบคุมพวกมันเขาคิดว่าเจ้าเคล็ดวิชาเนรมิตอัคคีนี้อาจจะช่วยทุ่นแรงของเขาในการควบคุมพวกมันได้ง่ายขึ้นไปต้องบอกว่าในยามนี้หากมิใช่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกเนี่ยหนักแน่นพอเสี่ยวเหยียนคงพุ่งไปขอแลกเคล็ดวิชาดังกล่าวกับคนผู้นั้นไปแล้วเหนือเวทีประมูลผู้สูงวัยผมขาวที่ตอนแรกจะทำหน้าผิดหวังอยู่หลังจากได้ยินสรรพคุณของเคล็ดวิชาดังกล่าวก็เริ่มรู้สึกใบหน้าดีขึ้นมาบ้าง ฮ่าฮ่าผู้อาวุโสฟางเหยียนเดาว่าท่านยังบอกไม่หมดกระมังแม้เราผู้เฒ่าเก็บตัวเร้นกายแรมปีแต่ก็ทราบเรื่องของภูเขาอัคคีปีศาจมาบ้างเคล็ดเนรมิตอัคคีแม้พิสดารพันลึกแต่ทุกครั้งที่สำแดงการหลอมประสานเปลวเพลิงพลังงานจะทำร้ายร่างกายของผู้สำแดงในระยะยาวหนึ่งครั้งสองครั้งยังพอทำเนาแต่สำแดงหลายครั้งเข้าอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้สำนักเหยข่วงเรากลับไม่มีผู้แก่งกล้าให้สิ้นเปลืองมากมายปานนั้นฉะนั้นทักษะยุทธมวลนี้ของท่านหามีประโยชน์อันใดต่อสำนักเราไม่ในจังหวะที่ผู้อาวุโสผมขาวกำลังรู้สึกดีใจกับปรากฏเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมาและตามด้วยเงาร่างสีทองนั่นก็คือเจ้าสำนักเขยข่วงนั่นเองมาปรากฏบนเวทีประมูลด้วยตนเองหลังจากเห็นโม่เทียสิงปรากฏตัวออกมาทางด้านฟานเหยียนเองก็หัวเราะเบาๆในเมื่อเจ้าสำนักไม่สนใจทักษะยุทธมวลนี้เช่นนั้นก็แล้วไปเถิดข้าเองก็กำลังสองจิตสองใจ เกิดจ่ายค่าตอบแทนก้อนโตปานีเราได้ซากศพไร้คุณประโยชน์ซากหนึ่งกลับไป เกรงว่าท่านเจ้าขุบเขาจะตำหนิเอาได้ได้ยินคำพูดของฟางเหยียนก่อนจากไปทำให้ทางด้านของโม่เทียนสิงรู้สึกอยากจะฆ่าเขาที่เขาบังอาจพูดคำเหล่านี้ออกมาหลังจากนั้นโม่เทียนสิงก็ส่งสายตาเป็นมิตรไปทางเสี่ยวเหยียนและพูดว่าสหายท่านนี้ทุกคนล้วนเป็นผู้มีปัญญาจริงอยู่การซื้อซากสัตว์อสูรนี้มีความเสี่ยงไม่น้อยแต่หากในนั้นมีของมีค่าล้ำค่าใดท่านย่อมจะกำไรอย่างงามดังนั้นเหล่าผู้เฒ่าจึงขอออกหน้าเองหากท่านนำโอสถโต้หลิงห้าเม็ดและโอสถห่วงจี้สี่เม็ดออกมาได้เช่นนั้นซากสัตว์อสูรตัวนี้มอบให้ท่านจัดการแล้วคำพูดของโม่เทียนสิงเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากหลังจากนั้นสายตาทุกคนก็ค้อนไปทางเขาตาแก่นี่โลภมากจริงๆโอสถโต้หลิงห้าเม็ดโอสถห่วงจี้สี่เม็ดราคานี้ยังกล้าบอกออกมาได้หน้าไม่อาย โอสถโต้หลิงสามเม็ดโอสถห่วงจี้หนึ่งเม็ดท่ามกลางเสียงพูดคุยเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนก็พูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอสถโต้หลิงสี่เม็ดโอสถห่วงจี้สามเม็ดโม่เทียนสิงเองก็ยังหน้าด้านไม่เปลี่ยนยังคงเสนอราคาที่แพงต่อไป เจ้าสำนักโม่เข้าใจว่าโอสถเหล่านี้ปรุงง่ายหรือเสี่ยวเหยียนหัวเราะออกมาและพูดต่อว่าข้าไม่อยากเสียเวลาต่อรองต่อเถียงกับท่านโอสถโต้หลิงสามเม็ดโอสถห่วงจี้สองเม็ดได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปกล่าวตามสัตย์ข้าก็เหมือนกับคนอื่นใจไม่ถึงพอจะเดิมพันสูงป่านนั้นผู้ใดทราบในร่างสัตว์อสูรนั้นใช่มีแค่เนื้อเน่าๆกองหนึ่งหรือไม่ถูกเสี่ยวเหยียนตอกกลับแบบนี้ทางโม่เทียนสิงเองก็คุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งสุดท้ายก็ตอบว่าตกลงเอาตามนั้นพริบตาที่โม่เทียนสิงผงกศีรษะและในตอนนั้นเองเขากลับยิ้มด้วยรอยยิ้มอันแนบเนียนเหมือนกับว่าตัวเองได้กำไรแล้วแต่เขาไม่รู้เลยว่าเสี่ยวเหยียนเองต่างหากที่เป็นคนได้กำไรที่สุดเพราะเสี่ยวเหยียนรู้ถึงคุณสมบัติของเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ดีดังนั้นจึงถือว่าไม่แพงนักหรอกในราคานี้ คนทั้งสนามประมูลตกตะลึงมองคนทั้งคู่ แค่สองสามประโยคก็สามารถรู้ร่วงการประมูลได้สำเร็จแล้วเพียงแค่นี้พวกเขาก็สามารถบอกได้ถึงความใจถึงของทั้งคู่เป็นอย่างดีโอสถโต้หลิงสามเม็ดโอสถห่วงจี้สองเม็ดได้ยินสิ่งแรกเปลี่ยนที่เสี่ยวเหยียนเสนอออกมาทำให้คนทั้งสนามอดกลืนน้ำลายไม่ได้คิดในใจว่าคลังสมบัติของนักปรุงโอสถระดับหกคู่นี้มีมากมายเพียงใดภายใต้สายตาตื่นตะลึงมากมายในสุดการค้ารายนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดีเสี่ยวเหยียนนั่งกลับไปในเก้าอี้ด้วยรอยยิ้มกิ่มเขาคิดไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ได้สนใจซากสัตว์อสูรทั้งตัวเขาสนใจเพียงแค่ปีกแวววับประดุจหยกของมันเท่านั้นถ้ามีปีกปีกนี้เขาก็จะสามารถจัดสร้างปีกนพรักษ์ปักษาสวรรค์ได้ และถ้ามีปีกนี้เขาจะมีไพ่สำหรับเพื่อช่วยชีวิตในยามวิกฤตได้อีกหนึ่งใบ ของดีที่สามารถช่วยชีวิตได้แลกกับโอสถห้าเม็ดสำหรับเสี่ยวเหยียนแล้วนับว่ากำไรมหาศาลอยู่ดี ตัวของเสี่ยวเหยียนก็พอรู้อยู่บ้างว่าทางสำนักเขยห่วงน่าจะใช้ศาสตรารับอะไรบางอย่างในการตรวจสอบซากสัตว์อสูรตัวนี้มาแล้วดังนั้นพวกเขาจึงนำออกมาประมูลแต่โชคดีที่เสี่ยวเหยียนมีวิธีการจัดการ กับเจ้าซากสัตว์อสูรตัวนี้ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ตีให้ตายเขาก็คงไม่ยอมนำโอสถที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้ออกมาประมูลง่ายๆหรอก แต่ที่น่ายินดีไปกว่านั้นก็คือศพเน่าๆนี้ไม่ได้มีเพียงแค่กองเนื้อเน่าๆหรือกระดูกผุพังแต่ยังมีปีกหยกที่สวยสดงดงามประดุจหยกคู่นั้นอยู่ต่อให้จะไม่เคยเข้าไปสำรวจใกล้ๆแต่เสี่ยวเหยียนก็สามารถบอกได้ถึงพลังที่ปล่อยออกมาจากปีกคู่นั้นในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าการเดิมพันนี้มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะล้มละลายได้หรืออาจจะขาดทุนป่นปี้แต่สำหรับเสี่ยวเหยียนแล้วแค่ปีกคู่นั้นคู่เดียวก็นับว่าเป็นกำไรมหาศาลไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วถ้าเกิดมีสิ่งของอื่นที่ติดสอยห้อยตามมาด้วยแล้วก็นับว่ากำไรหลายชั้นบนเวทีประมูลตอนนี้หลังจากทำให้เสี่ยวเหยียนควักโอสถโต้หลิงสามเม็ดและโอสถห่วงจี้สองเม็ดออกมาเป็นผลสำเร็จรอยยิ้มบนใบหน้าของโม่เทียสิงเองก็ยิ้มอย่างไม่หุบหลังจากนั้นทำการกวักมือทีหนึ่งเรียกชายฉกรรจ์หลายคนช่วยกันยกซากศพอสูรศพนี้ลงไปอย่างระมัดระวังหลังจากนั้นโม่เทียสิงเองกลับไม่ลงไปด้วยเขาทำการบอกให้ผู้อาวุโสผมขาวถอยออกไปเหมือนกับงานประมูลต่อไปนี้เขาจะเป็นคนดำเนินรายการเองทั้งหมดพอเห็นเช่นนั้นเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าบนที่นาคันตุกาพิเศษ ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจขึ้นมาการที่สามารถทำให้ตาแก่คนนี้ออกโรงได้เป็นเพราะต่อจากนี้จะเป็นการประมูลน้ำลายโพธิแปรธาตุตามที่ข่าวประโคมเอาไว้ภายใต้สายตาร้อนแรงทั่วสนามโม่เทียสิงกลับเอาถุงมือสีทองอมม่วงคู่หนึ่งออกมาจากแหวนบรรจุอย่างไม่เร่งไม่รีบแล้วก็ไม่ช้าหลังจากนั้นโบกมือพื้นที่เวทีแยกออกอีกครั้งตามด้วยผู้สูงวัยสีหน้าดุดันแต่งกายสีดำหลายคนก้าวออกมาผู้สูงวัยคนหนึ่งในจำนวนนั้นประคองหีบใบเล็กที่คลุมด้วยผ้าทองเอาไว้ โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับการประมูลแข่งขันเพื่อน้ำลายโพธิแปรธาตุจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหนกันวันนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเองก็พยายามย่อแล้วย่ออีกแต่เนื้อหาก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมครับเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันสำหรับใครที่ถามถึงตัวอย่างหรือว่าทางด้านนะครับหนึ่งในใต้ล่าถ้าคุณอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำให้แต่น่าจะยังไม่มารวมกับโซนตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาเป็นแค่ตัวอย่างมาอย่างเดียวส่วนตัวเต็มเนี่ยเดี๋ยวจะหาช่องทางในการลงให้แล้วกันนะครับอาจจะเพิ่มเป็นอีกช่องหนึ่งหรือกัน อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็รบกวนไปติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันต้องแยกเป็นสัดส่วนผมกลัวว่าเอามาลงในช่องนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเละอีหลมตรงเหลงไปหมดนั่นแหละนะครับก็เลยขอทำอะไรเป็นอย่างๆไปก่อนนะครับนะโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าของครับ